สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ฝนตกเลียนกับบ่มีเวียก เอ่อเพิ่นซื้ออาหารทะเลมาให้แต่มันยังดอกเอิ้นบ่ออกเอิ้นหยังเกาะ สาวลาวใต้
ชาบูจ้า
ฮะ
เออมาชาบูกับหมูกระทะจ้า
บ่โอ้มื้อนี้ก็มาหาสาวลาวใต้ <laughs> คือหันไปทางพุ่นล่ะ อืม ชาบูกับหมูกระทะ อันนี้เบียร์ลาวบ่นี่ เบียร์ลาวคือกาสิงเหรอ <laughs> โอ้นี่ก็ ปาดโทษพี่น้อง อิหยังแหละทิศจรวดนี่ เขาเอิ้นเราหยังเราแนว
เดี๋ยวรอครับ
เราโทษบ่
เดี๋ยวโทษสาโท
อืม อ่ะนางยาย เอออยู่บ้านทุ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้ อยู่บ้านทุ่ง มื้อนี้ก็มื้อวันที่เท่าใดก็แก้มมึงจักวันที่บ่
วันนี้
ตรงกันกับ
วันที่สามสิบ
วันที่สามสิบเดือนหยังก็
เดือนกรกฎา
เออประเทศลาวก็เอิ้นคือกันบ่ <laughs> ลาวก็เอิ้นคือไทยนี่บ่
อีโบอัสสัมก็ได้
เออ อ่ะบ่ นางนางนางสาวเสิร์ฟ
อ้าวให้มันบ่ต้องไปว่าไปซื้อไปหยังอีกดอกพอแล้ว
เออ ม่วนเป็นสาวแล้วไปกรุงเทพเบิดแล้วบ่
มันเดือดบ่แล้ว
มีแต่สาวซ้ำน้อยซ้ำนี่บ่
มันคือบ่เดือดหรือไฟบ่เข้าบ่
จะบอกแห้งหลาย
กำลังเดือดครับ
เตะเราแก้วไป
กำลังเดือด
เออ กำลังเดียดบ่เกินสี่ทุ่มนั่นเดี๋ยวอายทวนๆขึ้นแล้ว
แมน
อืม เออขณะนี้ก็ได้คนลาวมาผู้หนึ่ง
อัสสัมก็ได้
ว่าจะไปทำงานกรุงเทพเด้นี่
อัสสัม
ส่วนไปปากเซ่เขาก็มา
สาม
ก็จับปลานี้ดิ
อืม ว่าทั่ว
หนูอย่างมัน
เอาเฮ็ดจังได มาพากินเด้อบัด
ทั่วขี้
เออ มาแก้ม เสียปูนนี่เร็ว
นะ
โอ้ย มันจะได้ค่าดองหลายแท้ อ่าขอบคุณหลายๆเด้อสอไงเอ้ยอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงมาเที่ยวรุ่นมาสองเด้อ ห้าผู้เดียวว่าได้ บ่จรวดสิบ่ได้กินหรอก
ติดแล้ว
<laughs> มันเป็นหยังล่ะ
ติดแล้ว บัวไปเอาน้ำเปล่ามาเทใส่เหนียวพลอย
อ่ะ เขาเอื้อนหยังก่อนนี่ซาบูว่าติ อืม ซาบู นี่อิหยังก่อน โอ้ยไปแล่นอ้อมวัดจักสอมหอดพวกกันเปียงมา <laughs>
ไปไปเรียน
บ่ย่านพี่หลอก <laughs> ไอ้หลอกแล่นน้ำเป็นปุ่มล้นแหละ อืม
อย่างนี้ทุกไปไปเรียนอยู่หันมันก็อยาก
เอา
เฮ้ย
อืม อ่ะ เอาพ้นแล้วพ้นแล้วบัดอ่ะมามาเข้ามาเข้ามา เออมื้อนี้เอาให้มันแจ้งค่านี่ละเฮา อืมขอบคุณซ้อใหญ่เพิ่นมาจากกรุงเทพ มื้อซื้อของเลี้ยงอืม เออบ่บ่ตกสิว่าโตมันยังดง ย้อนบัญชีสุกเอาบุญบั้งไฟนี่ล่ะ เออบัญชีสุกเอาบุญบั้งไฟนี่
เอาอีกแล้วกู
เอาแล้วตัวมื้อนี้แล้วเฮีย โอ้อันนี้ก็เขาเฮ็ดนั่นน่ะบ่แจ่ม อ๋อ